ปตทชวนเล่นเกมคุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก เป็นกิจกรรมเล่นเกมเก็บต้นไม้ผ่านโทรศัพท์มือถือ โดยต้นไม้ทุกต้นที่ผู้เล่นเก็บได้และดูแลรักษาในเกม ปตทจะนำไปใช้ปลูกจริงในพื้นที่ปลูกป่าหนึ่งล้านไร่ของปตท เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว เป็นกลไกในการดูดซับก๊าซเรือนกระจกด้วยวิธีทางธรรมชาติ มุ่งสู่เป้าหมาย Net Zero ในปี สองพันห้าสิบ เมื่อผู้เล่นดาวน์โหลดและลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว เริ่มเล่นเกมได้ด้วยการนำโทรศัพท์มือถือสแกนหาต้นไม้ ซึ่งจะปรากฏอย่างสุ่มในพื้นที่ต่างๆ โดยต้นไม้เหล่านี้จะมีชนิดพันธุ์ไม้ตามแผนการปลูกป่าในโครงการปลูกป่าของปตท และมีค่าคะแนนที่แตกต่างกัน ผู้เล่นสามารถเก็บต้นไม้ได้ไม่จำกัดจำนวนต้น โดยจำนวนต้นไม้ที่เพิ่มขึ้นจากการเก็บแต่ละครั้ง จะมีคะแนนสะสมมากขึ้น และคะแนนสะสมจะนำไปใช้สำหรับการแจกรางวัลตลอดกิจกรรม สามารถร่วมสนุกได้ง่ายๆ ผ่านการสแกน คิว อาร์ Code หรือ search ชื่อเกม คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก สามารถร่วมเล่นเกมได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก